สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วมื้อนี้คุณเดือนพาเลาะบ่ได้พาเลาะไปไสค่ะเฮาจะมาเก็บผักอยู่หน้าบ้านร้านอาหารของเฮาพี่น้องฮู้บ่แม่นผักหยังพี่น้องมีหลายชนิดให้เลือกเก็บกันเลยค่ะเฮาปลูกไว้ใช้ในร้านของเฮาเองเป็นปลูกแบบปลอดสารพิษพี่น้องอันดับแรกก็จะพาพี่น้องมาเบิ่งอันนี่พี่น้องเบิ่งพุ่นมะละกอสุกคุณว่ามะละกอสุกพี่น้องสุกค่ะต้นตั้งว่าสามลูกพี่น้องเห็นบ่เห็นชัดบ่ ใน เดี๋ยวจะพามาเก็บสุกไปเด้เป็นพันธุ์หวานพี่น้องเป็นอ่าพันธุ์ เขียวนวลเพิ่นว่าเนาะมะละกอพันธุ์เขียวนวลจะหวานค่ะเพิ่นสุกแล้วเพิ่นจะหวานเนื้อเพิ่นจะคือฮอลแลนด์เลยนะพี่น้องเดี๋ยวเฮามาเก็บกันเนาะ สุกสามลูกคุณเด้พี่น้องนี่ เราก็สิเก็บกันได้เวลาเก็บเนาะอู้ลูกใหญ่มากเลยแต่เนื้อเพิ่นแข็งมากเลยค่ะนี่ นี่ เนื้อเพิ่นจะแข็งค่ะแต่ว่าแต่ว่าเก็บไปแล้วก็ยังกินบ่ทันได้ดอกว่าเพิ่นยังแข็งอยู่เนาะต้องเอาไปบ่มไว้ซะก่อนเนาะ บ่มไว้ก่อนจักมื้อสองมื้อเพิ่นว่า โอ้ยเอาได้บ่เนาะคือจะสูงแท้เพิ่นน่ะบัดทีนี้ อึ๊บ อู้ยสุกพร้อมกันเบิดเลยพี่น้องโอ้ยอยู่พุ่นคือสูงแท้เอาได้บ่เนาะล่ะพี่น้องเอ้ย ชึบโอ้ย หน่วยนี้แล้วสิได้กินก่อนหมู่นี่ จังไดล่ะหน่วยน่ะคือสิเอาได้ล่ะคืออยู่สูงแท้ อันบ่มีหยังว่าอันนี้เนาะอ่ะเอาซ้ำนี้ซะก่อนพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวสิพาจักสิเก็บใหม่เนาะเพิ่นอยู่สูงอ่ะอันนี้ได้มาแล้ว ชึบได้มาแล้วสามลูกพี่น้องคือบ่คือบ่คือบ่อ่ะมาจะพาเก็บผักชีไปที่นี่มามาเบิ่งผักสวนครัวของเฮาพี่น้อง มาเบิ่งมาเบิ่ง อันนี้ปลูกหน้าร้านอาหารพี่น้องหน้าร้านอาหาร อันนี้ก็จะเป็น พันธุ์มะละกอที่เฮาได้เพาะพันธุ์ไว้เนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือจะเป็นพันธุ์สายน้ำผึ้งพี่น้องส่วนทุกเนี่ยหวานมากเลยพี่น้องหวานเจี๊ยบเลยพี่น้องเห็นบ่เพิ่นกำลังเกิดค่ะกำลังเกิด เพาะไว้ค่ะคุณเดือนพาเลาะชอบปลูกค่ะเป็นคนชอบปลูกแล้วมองนี้นี่มาเบิ่งนี้พี่น้อง อันนี้อันนี้คือผักชีเด้พี่น้องเมืองอยากนำเสนอพี่น้องสวยงามเลยค่ะปลูกเองค่ะปลูกเองเขาปลูกไว้ใส่ในร้านอาหารของเราเขาปลูกแบบปลอดสารพิษนี่พี่น้องนี่อันนี้ก็ถือว่ากินได้แล้วแต่ว่าแปลงนี่ก็ผักชีคือกันพี่น้องกำลังปลูกเพิ่นบ่ทันได้เกิดอยู่เนาะก็ได้ปลูกไว้เป็นล็อตๆนะพี่น้องเบิ่งนี่ กำลัง แต่เพิ่นบ่ทันได้ได้คันได้เกิดดอกปลูกได้ได้ประมาณ สี่ห้า มื้อแล้วพี่น้องเป็นผักชีคือกัน แต่ว่าตัวนี้คือได้กินแล้วพี่น้องนี่ปลูกไว้ใส่ข้าวผัดไว้ใส่อ่า ต้มยำไว้ใส่ในร้านอาหารของเฮาเพื่อกินแบบเฮาจะได้สบายใจเนาะคุณเดือนพาเลาะนั่นมาปลูกได้พี่น้องงามบ่นี่เบิ่งจะถอนให้เบิ่งเด้อพี่น้องงามแฮงเด้อพี่น้อง นี่มาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งนี่ ย้ำมาไกลๆเนี่ยตากล้อง นี่ นี่เด้พี่น้อง เฮาก็ถอนกินไปนำแล้วล่ะ นี่ เห็นบ่ หอมมากเลยค่ะหอมหอมพี่น้องนี่เวลาเฮาต้องการเฮาก็ มาถอนเอาเลยบ่ได้ยากหรือว่าถ้าลูกค้าเพิ่นเพิ่นอยากกินแบบสดๆเนาะ เพิ่นบางคนเพิ่นจะชอบกินกับข้าวผัดเนาะพี่น้องเนาะหรือว่ากับกะเพราจั่งซี้เพิ่นอยากกินเพิ่นก็ มาถอนเอาเลยค่ะมักต้นไหนก็คือถอนเอาไว้ถอนกินแบบสดๆเลยอยู่ในร้านเฮาพี่น้องเฮาก็บ่ได้แพงเนาะเพราะว่าเฮาก็ปลูกไว้เพื่อลูกค้ากินเพื่อแบบว่าเฮาเอาไว้ใส่ในร้านเฮาพี่น้องเบิ่งงามบ่พี่น้องอู้ยสิเป็นงามคุณเดือนพาเราออนซอนได้นี่พี่น้องนี่ล่ะเฮาก็ปลูกไว้นี่ล่ะพี่น้องอ่าจะมีชะ ต้นชะอมแล้วก็จะมีอ่ามีมีต้นมะละกอมีตะไคร้มีหยังเฮาปลูกไว้พี่น้องอันใดที่เฮากินเฮาก็ปลูกไว้เนาะคุณเดือนพาเราก็ปลูกนี่ล่ะเป็นผักสวนครัวอันนี้ก็เป็นมะเขือเทศกำลังเป็นดอกค่ะพี่น้องเห็นบ่เพิ่นกำลังเป็นดอกทางพุ่นก็แม่นเพิ่นว่าอันนี้ก็แผ่มาทางนี้ก็เป็นมะละกอต้นเตี้ยเพิ่นว่าพี่น้องมะละกอต้นเตี้ยพี่น้อง เห็นบ่ต้นสูงก็มีต้นเตี้ยก็มีแล้วข้างล่างน่ะแผ่ลงไปก็สิเป็นต้นอ่าสละพันธุ์สุมาลีพี่น้องได้เพาะพันธุ์ไว้แต่ว่า บ่คันได้ได้มีเวลาเอาไปปลูกอยู่พี่น้องเอ้ย จังเป็นเพิ่นยากค่ะตัวยากยากพี่น้องว่าจะว่าจะเอาไปปลูกอยู่ก็บ่ได้ปลูกจ้าเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ อันบ่มีหยังหลายก็ เอาผักอยู่หน้าบ้านที่ปลูกไว้นี่ล่ะมาอ้างพี่น้องเนาะอ้างพี่อ้างน้องนี่ล่ะพี่น้องมันเป็นความภาคภูมิใจได้พี่น้องเราปลูกเองใช้เองกินเองเพิ่นว่านี่อุ้ยกำลังกินพอดีเลยค่ะพี่น้องมามามาเอาไปกินพี่น้อง กำลังงามกำลังงามค่ะอ่ะพี่น้องถ้าสั่นคุณเดือนพาเลาะก็จะขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้เด้อค่ะขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมคลิปให้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของคุณเดือนพาเลาะเนาะก็จะใส่ชีวิตนำเสนอชีวิตแบบบ้านๆมาให้พี่น้องเบิ่งนี่แหละเนาะชีวิตอ่าบ้านๆของครัวคุณเดือนอันพาเลาะเนี่ยพี่น้องเนาะคุณเดือนพาเลาะก็จะขอ จบคลิปแต่เพียงแค่นี้เด้อค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ลาไปด้วยผักชีหอมๆค่ะ สวัสดีค่ะ